ก็อะไรเนาะอะไรก็มีการเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยน คอยจุดระเบิดนะเปลี่ยนแล้วนะคะทีแรกเครื่องเดินไม่ครบสูบเพราะคอยเสีย พอเราเปลี่ยนคอยเสร็จ วิ่งได้แล้ว ปรากฏว่า น้ำมันใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่แรงก็เลย มาตรวจพบว่าอ๋อติ๊กเสีย แล้วเราก็ได้ทำการเปลี่ยนติ๊กแล้วซึ่งการซ่อมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ถ้าไล่เลยนะ มันจะมีซ่อมเปลี่ยนตู้แอร์หลังตู้แอร์หน้าเท่าไหร่คุณพ่อ
ไม่เราไม่ได้เราอะไรนะเปลี่ยนเอง ไม่รู้ราคาเลย แสดงว่าตอบไม่ถูกนะเนี่ยเมียแม่งมองค้อนใหญ่เลยอยากได้คำตอบอะไรอ่ะทีหลังเขียนสคริปต์ไว้พ่อด้วย
ไม่ใช่ก็ตัวเองพูดเองว่าอันนี้เราประหยัดไปเท่าไหร่เป็นคนคิดเองนะ content อ่ะ
อ๋อก็แม่ถามว่าเปลี่ยนตู้แอร์เท่าไหร่ว่าเขาจะไม่รู้ไอ้ตู้แอร์
อ้าว มันก็ต้องมีราคาในใจไง
ไม่มีไง
อะไรอ่ะแล้วบอกว่า content นี่พ่อคิดเองนะ
เออ
เราพอเราถามนำ
พูดถึงเรื่องไอ้นี่อยู่
ก็ทุกอย่างที่เราซ่อมอ่ะ
เอา
เอาแล้วพอ บอกให้เปรียบเทียบราคาจริงอ่ะจะไม่เปรียบเทียบเอาแต่คิดเองอ่ะเนี่ยเปรียบเทียบให้แล้วก็จะบอกไม่รู้อะไรของมึง
เอา ก็
คิดเองมันก็ต้องมีในหัวไหมล่ะฉันต้องคิดถึงสคริปต์อะไรในเมื่อราคาทั้งหมดมันอยู่ในหัวกระบาลแกไม่ใช่หัวกระบาลฉัน
กับประหยัดไปประมาณ120,000ครับตู้แอร์
<laughs> ตลก
ตู้แอร์หน้าอีก160,000
ตู้แอร์ปกติ
เป็น 280,000
ซ่อมแอร์ ซ่อมแพงสุดก็30,000แต่ซ่อมร้านที่เรารู้จักที่มันซ่อมจบแบบ18,000เองจ้ะ มันจะมาแสนยังไง
ก็ดาวประหยัดไป120,000พูดแล้วก็ขึ้น